วันนี้นะครับได้งานเข้าเมืองทีไรนะครับก็จะไม่พ้นนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านประจำของหนึ่งนั่นเองนะครับร้านนี้นะครับตั้งอยู่สุขุมวิท ยี่สิบหก นะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าร้านอะไรนั่นคือนะครับก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรืองนั่นเองนะครับผมก็ ไปดูกันเลยนะครับว่าตอนนี้เหมือนหลายๆอย่างเขาจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับทุกคน
ตอนแรกนะครับเซอร์ไพรส์นะครับคิดว่าร้านปิดนะครับ นี่นะครับมาถึงปุ๊บอ้าวปิดแล้วเหรอครับเพราะว่าวันที่หนึ่งมาเนี่ยห้าโมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านกลางนะครับ ที่รอนานๆหน่อยครับแต่ว่าความจริงนู่น ร้านเขาเปิดใหม่ แล้ว นะครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเลย ข้ามไปกินดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรืองนะครับเขาก็ขยายใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้หนึ่งก็ไม่ได้มารับงานนะครับหนึ่งมาทานก๋วยเตี๋ยวเฉยๆนะครับแวะผ่านเข้ามานะครับก็อาจจะเป็นช่วงเย็นแล้วนะครับคนก็อาจจะดูไม่เยอะมากนะครับซึ่งเมนูที่หนึ่งกินเป็นประจำเลยนะครับนั่นคือเล็กต้มยำแห้งหมูอย่างเดียวนั่นเองนะครับก็อาจจะหน้าตาแบบซีดๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าหนึ่งไม่ค่อยใส่ผักหรือว่าอะไรใส่แบบจัดเต็มนั่นเองนะครับจะกินแค่หมูล้วนนะครับแล้วก็เวลาหนึ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านอื่นเนี่ยหรือว่าร้านที่อื่นเนี่ยหนึ่งมักจะไม่ค่อยได้ปรุงนะครับเพราะว่าอยากจะกินรสชาติของทางร้านนั่นเองนะครับแต่มาร้านรุ่งเรืองทีไรเนี่ยอดใจน้ำมะนาวนะครับที่เขามีให้เราเติมเนี่ยไม่ไหวนะครับก็เลยต้องปรุงอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับก็เลยกลายเป็นสูตรของหนึ่งไปแล้วอาจจะไม่ใช่สูตรของทางร้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งที่หนึ่งชอบเลยนะครับในร้านรุ่งเรืองเนี่ยก็จะเป็นหมูสับกับน้ำซุปนั่นเองนะครับหรือว่าน้ำแกงนะครับที่ร้านเขาจะเรียกเป็นน้ำแกงนะครับผมก็ร้านนะครับเขาก็ขยายใหญ่นะครับจากฝั่งหัวมุมเนี่ยขึ้นมาฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับซึ่งหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าร้านหัวมุมเนี่ยเขายังเปิดอยู่หรือเปล่านะครับน่าจะเปิดอยู่นะเพราะยังมีพี่ไรเดอร์ไปรับอาหารตรงนั้นอาจจะเป็นทำตรงนั้นเนี่ยเป็นสำหรับไรเดอร์หรืออาจจะเปิด ให้ทานเป็นปกติทั้งคู่เหมือนเดิมก็ได้นะครับเพราะว่าร้านหัวมุมเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าคนไม่รู้นะอันนี้ความรู้สึกไปเองหรือเปล่านะครับร้านหัวมุมเนี่ยคนเยอะกว่าร้านตรงกลาง
ก็นั่นแหละครับทุกคน อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ก็ราคาตามราคาในเมืองนะส่วนใหญ่ ปกติ นะครับอิ่มมากเพราะหนึ่งใส่ไซส์ใหญ่สุดมันก็แปดสิบบาทมันมีหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนั่นเองนะครับเหมือนกินแปดสิบบาทเลย นะครับก็ อิ่มนะครับก็ร้านนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะจะปิดรีโนเวทใหม่เลยหรือเปล่าฝั่งนี้นะครับคือแบบ คือฝั่งกลางเนี่ยก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับร้านที่รอนานๆหน่อยนะครับตรงกลาง ครับ และนะครับก็ เหมือนเดิมที่จอดรถ ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าเขาย้ายร้านไปแล้วจริงหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจอดรถตรงไหนนะครับใครจะมาทานเนี่ยแนะนำขับมอเตอร์ไซค์มานะครับหรือไม่ก็นั่งรถมาก็ได้นะครับตรงสุขุมวิท ยี่สิบหกนะครับก็ มากันได้นะครับเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรก็จะเจอร้านแล้วนะครับ แล้วก็ ร้านเก่าก็น่ายังเปิดอยู่แหละ เพราะว่าเขายังมีมงมีเตามีอะไรอยู่อาจจะเปิดให้สำหรับพี่ Delivery เนี่ยอาจจะมารับเฉพาะตรงนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูนะครับในครั้งถัดไปที่หนึ่งมาแล้วกันนะครับเพราะว่าหนึ่งนานๆที่จะเข้ามาแล้วก็พอเข้ามาก็ต้องแวะทานตลอด นะครับเป็นประจำเลยนะครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรืองนะครับก็ส่วนส่วนรสชาติเนี่ยแล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนชอบแล้วกันเอาไม่พูดเรื่องรสชาติดีกว่าเวลาเรามากินอะไรพวกนี้นะคือความชอบของคนเราเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับหนึ่งก็ ไม่ ไปฮะไปไม่ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ไปแบบ คือเคารพความชอบของแต่ละคนแล้วกันต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าคือบางคนชอบกินหวานกินเปรี้ยวกินเผ็ดอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาเนี่ยมาพามาดูร้านพามาดูอ่ะหน้าตาส่วนรสชาติเนี่ยแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับพอดีเดี๋ยวก็มีคนมาคอมเมนต์อีกนะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนู้นอร่อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเขาชอบมาเขาเรียกว่าร้านแซวนะใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีร้านแซวนะครับก็หนึ่งก็เคยไปกินนะครับก็ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยดีนะครับแต่ว่าอาจจะ มีเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งอาจจะไม่ได้ชอบรสชาติตรงนั้นมากกว่าตรงนี้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็คือความชอบของคนเราไม่เหมือนกันนั่นแหละคือทำรีวิวอาหารหรือว่าอะไรพวกนี้ก็เรื่องที่ต้องตัดไปเลยคือเรื่องรสชาตินะครับบางคนเขาก็มีสูตรของทางร้านอะไรแบบเนี้ยหนึ่งว่า ให้ดูแค่หน้าตาดูการบริการดูราคาอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปเตะบอลก่อนแล้วกันนะครับตอนแรกว่าจะไป ไป รับงานแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วเพราะว่าต้องขับจาก สุขุมวิทยี่สิบหกไปนวลจันทร์เพื่อที่จะไปเตะบอลแล้วก็ค่อยไปวิ่งงานต่อตอนกลางคืนนะครับอมีแข่งบอลแล้วกันนะวันนี้ก็ไปมูฟกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็ใครจะมาก็มาได้นะสุขุมวิทยี่สิบหกนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรือง